สวัสดีครับผมเกฟวีรชัยชื่นพันธ์นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทานสารอาหารเสริมในรูปแบบเจลของเรานะครับผมเจลของเรานะครับเป็นนวัตกรรมใหม่จาก ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในรูปแบบเจลนะครับก็จะมีเจลอูมินะครับแล้วก็เจลฮาร์ดนะครับเป็นยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศแล้วก็ทั่วโลกตลอดมาเลยครับประมาณ มากกว่า 14 ปีทั่วโลกแล้วนะครับตอนนี้นะครับแต่ว่า ลูกค้าจะชอบถามว่ากินยังไงมันทานยังไงนะครับผมวันนี้ผมมาสาธิตวิธีการทานสารอาหารเสริมในรูปแบบเจลนี้ให้ดูเลยครับการทานเจลนั้นง่ายๆนะครับแค่เราเด็ดหัวจุกซองนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ทานได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ อย่างเงี้ยครับผมก็จะออกเปรี้ยวๆนะครับรสแอปเปิลเขียวนิดหนึ่งนะครับสำหรับอูมินะครับอูมินะครับมีสารสกัดจากสาหร่ายฟูคอยแดนนะครับช่วยฟื้นฟูสุขภาพไตเบาหวานนะครับผมแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานนะครับ ซ่อมแซมเซลล์นะครับตัวนี้ดีมากๆครับยอดขายสูงสุดตลอดกาลเลยนะครับผมตัวพระรองของเราถัดมานะครับจะเป็นตัว HRT นะครับที่ช่วยบำรุงหลอดเลือดหัวใจลดความดันนะครับปรับสมดุลความดันของร่างกายเรานะครับผมก็ยอดขายอันดับต้นๆของประเทศเหมือนกันนะครับผมสองตัวนี้ผมแนะนำเลยครับสำหรับท่านใดที่ต้องการดูแลสุขภาพไตแล้วก็ความดันหัวใจนะครับแนะนำ2ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสารอาหารในรูปแบบเจลของเรานะครับท่านใดสนใจก็ทักทายกันได้ในข้อมูลข้างล่างนี้นะครับหรือว่าโทรมาหาผมก็ได้ไลน์หาผมก็ได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลสุขภาพของท่านไปตลอดเลยนะครับยินดีนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ